รถเวียดนามพี่น้องรถเวียดนาม เพิ่นนั่น เอามารับเอางัวพี่น้องมาซื้องัวทางตลาด นัดโคกระบือทางบ้านหลักเจ็ด อำเภอพรรณาจังหวัดสกลนคร ซื้อทุกตลาดซื้อทุกนัดเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้งัวจักตัวมื้อนี้เบิ่งกันพี่น้อง พี่น้อง อ้อยเวียดเพิ่นกำลังเอา กำลังเอางัวขึ้นรถพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ได้ตัวหลายตัวอยู่เด้ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะบิ๊กๆเลย มีแต่ใส่บิ๊กๆใส่ใหญ่ๆพี่น้อง มื้อนี้มารับซื้ออยู่ทางตลาดอัน หลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณา จังหวัดสกลนครพี่น้องมื้อนี้หลายๆตัวอยู่แต่ว่าใหญ่มื้อนี้มีแต่ใส่ใหญ่ๆ ใส่พิเศษพิเศษเลยพี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่รุ่นบิ๊กๆคือไปรถละสามตัว งัวใหญ่มื้อนี้งัวใหญ่ รับซื้ออยู่ทางมัน ตลาดหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณา เอาว่าใหญ่เลยพี่น้องมื้อนี้งัวใหญ่ได้หลายพร้อม มีแต่รุ่นใส่บิ๊กๆใหญ่ๆเลย ขึ้นไปแล้วสี่สามสี่ตัวแล้วพี่น้อง เพิ่นมารับซื้อทุกนัดเลยพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดต้องการอยากขายใส่ใหญ่ๆยังเสียมากเลยพี่น้อง เพิ่นรับบ่อั้นแต่ว่าหันถูกเด้พี่น้อง บ่ได้ซื้อแพงปานใดเด้ซื้อตามราคาตลาดนี่ล่ะ ผู้ใดมีแล้วเอามาขายเลยเลยพี่น้องออกมาโลดเพิ่นรับซื้อทุกนัดนั่นล่ะเพิ่นมาซื้อตลอด แต่ว่าเพิ่นเน้นอ้วนๆพี่น้องเน้นอ้วน ใหญ่ๆมันบ่ย่านใหญ่ย่านแต่มันน้อย นี่ มื้อนี้ก็คิดว่าสิเต็มรถอยู่พี่น้อง นี่ ใหญ่ๆเลย กำลังลำเลียงขึ้น อันนี้ก็แม่นบ่นี่
บ่แม่นครับ
พอแม่นเนาะบ่ได้เอาขึ้นไปเนาะ นี่คือทั้งพี่พี่น้องว่าเจ้าของอันนั้นเพิ่นว่า นี่พี่น้องว่าเวียดนามมันต้องใหญ่ๆอ้วนจังซี่ ตัวละ สามหมื่น ก็มี สองหมื่น กว่าก็มีพี่น้องแล้วแต่ความอ้วน คือเบิ่งลำโตเบิ่งโตมันพี่น้องบ่ได้ชั่งน้ำหนักเด้ เพิ่นซื้อพาดเป็นโตแต่ว่าก็เบิ่งด้วยสายตาเฮานี่ล่ะ เบิ่งความแต่ว่ามื้อนี้ได้แต่ตัวใหญ่ๆว่าสิเบิดยังบ่เบิดยังหลังมาเรื่อยงัวใหญ่นี่พี่น้องแต่ว่าก็คอนแล้วล่ะคอนแล้ว ก็เริ่มเบิดลงแล้วล่ะ ไปเลี้ยงไป ฮอดสามหมื่นมาตัวขาวๆนี่
สี่ครับ
เศร้าสี่ เศร้าสี่เศร้าฮะสองหมื่นสี่พันนี่พี่น้องคนซื้อ บักเขาอีขาวๆนี่ เศร้าสี่เพิ่นว่า
ขายให้เวียด
โอ้ขายให้เวียดเนาะ แม่นี่เท่าไดเศร้าเลยแม่นี่ ฮอดสามบ่แม่นี่
สามหมื่น
สามหมื่นอยู่เนาะมันใหญ่เนาะ
หมื่นห้า
สามหมื่นกว่าอยู่พี่มันตัดนี่พุ่นน่ะ งัวแม่เด้นี่มันเป็นงัวถึกเด้นี่ แม่บางใหญ่ให้มีแม่มันแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมักแม่มันมันนี่แหละ เพิ่นมักเนื้อหลายๆจังซี่ล่ะนี่สามหมื่น สามหมื่นกว่าเพิ่นว่าตัวนี้ ตัวนี้สองหมื่นสี่ ตัวนี้ก็สิประมาณสองหมื่น สองหมื่นกว่านี่ล่ะพี่น้อง พวกนี้ได้หลายอยู่ แต่ว่าไม่ได้ตัวใหญ่ๆแต่ว่ายังบ่เต็มรถ แต่ว่าสิไป ยัดทั้งหน้าอีกเนาะ เพราะว่าเพิ่นซื้อไปบ้านน้ำเมืองหน่อยก็ มีอยู่ ไปไป เศร้าสี่เพิ่นว่าเศร้าสี่ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง เวียดนามเวียดนามพี่น้อง ไปละส่งไปประเทศนอกพุ่นละ สิบล้อเบิ่งรถรถ เพิ่นไปส่งอยู่ขามนครพนมขามไปลาวพี่น้อง ไปฮอดลาวมันสิมีรถมารับเพิ่นว่ามีรถมารับช่วงอีกเทื่อนึงอยู่ดิ บ่อยากขึ้นนะงัวใหญ่ก็ขึ้นยากเด้ เลี้ยงแต่ว่าหันซื้อถูกๆใหญ่ๆพี่น้อง พระเจ้าว่าสิไปเลี้ยงมันเมื่อยหยังว่าซั่น <laughs> หาเลือกเอาโลดที่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆราคาก็บ่แพงปานใดเพิ่นว่า
เศร้าสี่
น่ะเศร้าสี่ขาวๆกำลังสิขึ้นรถนั่นเศร้าสี่พี่น้อง นี่เมืองรถงัวราคาเศร้าสี่พี่น้อง สามหมื่นต้องใหญ่สุดๆแล้วจังฮอดสามหมื่นไปคือกันเนาะ บ่ฮอดสามนี่ตัวนี้ก็ได้ เศร้าเจ็ดเศร้าแปดนี่บ่ งัวเถิก นอกใหญ่ๆสิเป็นมักพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เต็มรถได้เครื่องรถ แล้วเขาเจ้าก็มีหม่องเอาอีกอยู่พี่น้องเขาเจ้าซื้อไว้หลายหม่องอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาซื้ออยู่ทางมัน ตลาดหลักเจ็ดพี่น้องมาได้หลายตัวอยู่นี่ตัวอ้วนนี่ใหญ่โอ้โห เท่าใดซ้ำนี่ฮอดสามหมื่นบ่นี่ นี่บ่ สามหมื่นเจ็ดตัวนี้พี่น้องเพิ่นซื้อ งัวถึกใหญ่ ไปขึ้น บ่บ่เต็มรถพี่น้องมื้อนี้ทั้งงัวทั้งควาย ควายก็มีควายก็ล่อควายควายอัดไทย ควายใส่ไทย มันบ่เต็มรถ